ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดศรีชุมแล้วนะครับ ก็ตั้งอยู่นอกกำแพงเมืองตรงมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ นะครับพานิชแนลก็ พามาอีกแห่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือวัดศรีชุมนะครับ เดี๋ยวพานิชแนลก็จะให้ น้องเบียร์นะครับมาเล่าประวัติวัดศรีชุม สถานที่แห่งนี้หน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ก็ทราบข่าวว่า วัดนี้ดังมากเลยนะครับประวัติความเป็นมาสมัยไหนครับ
จริงก็เป็นโบราณสถานอีกไฮไลท์หนึ่งนอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือนะครับแล้วก็ความสำคัญเนี่ยมันเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างจะใหญ่
ครับ ครับ ครับครับ
นอกกำแพงเมืองด้านทิศเหนือด้วยเหมือนกัน
อืม
เมืองเนี้ยคือรวมทั้งหมดของอุทยานสุโขทัยคือเมืองมรดกโลก
ครับ
เนาะก็ขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกทั้ง3เมืองก็ศรีสัชนาลัยสุโขทัยกำแพงเพชร
ครับ ครับ
เนี่ย3เมืองเลยแล้วก็ไฮไลท์ นอกจากจะเที่ยวอุทยานชั้นในแล้วชั้นนอกก็จะมีอย่างเช่นวัดศรีชุมเนี่ยด้านทิศเหนือ
โอ้ครับ ครับ
ก็เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปนะค่อนข้างสวยงามเลยแหละตามรูปแบบพระสุโขทัย
อืม ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง อายุอานามของวัดเนี้ยอดีตถึงปัจจุบันก็ประมาณเกือบ700 ปี 600 กว่าปี
โอ้โห โอ้โหนะครับ
นะเพราะว่าสร้างในประมาณยุคพ่อขุนรามตามข้อสันนิษฐานนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็เห็นบอกประวัติความเป็นมาเห็นบอกว่าวัดเนี่ยเขาบอกว่า หลวงพ่อพูดได้เป็นเรื่องจริงไหมครับให้พี่เบียร์อธิบายหน่อยครับ
ไอ ตำนานเรื่องพระปูนปั้นพูดได้เนี่ยมันเป็นนิทานพื้นบ้านที่ต่อเนื่องสืบต่อเพราะว่าอย่าลืมว่า
ครับ โอ
เมื่อโบ้ราณสถานนี้มันถูกทิ้งร้างก็อาจจะมีการต่อเติมเสริมแต่งนะดูความน่าสนใจน่าติดตาม
ครับ อื ม ก็เป็นเรื่องที่โบราณโบราณเขาเล่ากันมานะครับ
อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็อาจจะมาต่อเติมกันที่หลัง
อืม นะครับก็ เส้นทางที่จะมานะพี่เบียร์บอกได้ไหมครับก็ถ้าเรามาจากอุทยานประวัติศาสตร์นะครับก็มาทางนี้ไม่กี่โลเองใช่ไหมครับ
มา ไม่เกิน2 โล
อ๋อนะครับ
มาตามทางหลวงหมายเลข12ที่จะขึ้นไปจังหวัดตากอ่ะ
อ๋อนะครับ
ก็จะออกจากหน้าอุทยานก็มาประมาณสักไม่เกิน2โลก็เส้นทางหมายเลข12 ออกนอกแนวกำแพงเมืองเข้ามาเลย
ครับครับ อืม แล้วพี่เบียร์จะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือท่านผู้ชมทางบ้านมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้บอกเลยนะครับ
อุทยานสุโขทัยเปิดทุกวันครับ 6:30 ปิดทุ่มครึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะปิดโดยประมาณ3 ทุ่ม นะฮะ
3 ทุ่มเลยนะครับท่านผู้ชม
เปิดทุกวัน
ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโทรมาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอรู้
ตามรายละเอียดของ ในเพจของอุทยานได้เลยเข้าไปดูได้เลยฮะในเพจของอุทยานสุโขทัย
อ๋อนะครับก็ วัดนี้น่าท่องเที่ยวน่ามาเยี่ยมชมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่เบียร์นะครับที่มาให้ ความรู้ความกระจ่างนะครับรายละเอียดต่างๆให้กับพานิชแนลนะครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในครับ
ครับครับครับ ได้ไปดูรายละเอียดด้านในกัน
ในขั้นตอนการเข้าชมสถานที่ณวัด ศรีชุมนะครับก็จะมีค่าบัตรนะครับ คนละ20 บาทใช่ไหมครับ ชาวต่างชาติคนละเท่าไหร่ครับ อ๋อนะครับก็ไม่แพงมากเลยนะครับนี่นะครับพานิชแนลขอซื้อ2ใบนะครับ แล้ว อันนี้เป็นบัตรอะไรอะครับ โอ้นะครับมีของต่างชาติอันนี้ของคนไทยนะครับ นี่นะครับ ท่าละ20 บาทแต่ตรงนี้ก็เป็นของชาวต่างชาตินะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับนี่นะครับ100 บาทนะครับมีสีเขียว กับ สีส้ม <laughs> โอเคครับ นี่นะครับก็เป็นบริเวณโดยรอบของวัดศรีชุมนะครับนี่นะครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่วัดศรีชุมนะครับก็ เมื่อกี้พี่เขาบอกก็ประมาณ600 ถึง 700 ปีนะครับนี่นะครับ สวยงามมากครับ นี่นะครับก็จะมีรูปเก่าๆที่ทาง วัดศรีชุม ทำเอาไว้นะครับนะครับ มีรูปเก่าๆอย่างนี้นะครับแต่ก่อน สมัยนู้นที่ยังไม่มีการบูรณะนะครับ นี่นะครับ เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับวัดล้างเลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับรูปเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นป้ายวัดศรีชุมนะครับ ก็ลมเย็นมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณภายในนะครับนะครับ เห็นหลวงพ่อไหมครับ ก็ เป็น โบราณสถานที่ สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับที่วัด ศรีชุมนะครับ สมัยสุโขทัยนะครับ นะครับ ก็เป็น บริเวณ องค์พระพุทธรูปนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ พานิชนะก็จะพา เข้าไปชมกัน ด้านในขององค์พระพุทธรูปนะครับ นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ นมัสการครับหลวงพ่อ นะครับ ก็ทางวัด แจ้งว่าห้ามปีนป่ายโบราณสถานนะครับ 600 ถึง 700 ปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลวงพ่อแห่ง องค์วัดศรีชุมนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ชแนลก็จะสไลด์ไปช้าๆนะครับ สาธุสาธุสาธุ ขอนมัสการหลวงพ่อนะครับ นี่ก็เป็น บริเวณ ด้านข้าง องค์หลวงพ่อ โบราณสถานแห่งวัดศรีชุมนะครับ อันนู้นเป็นด้านหน้าทางเข้ามานะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็น ด้านหลังองค์พระนะครับนี่นะครับ ตรงพื้นทางเดิน รอบ องค์พระนะครับมีเฟิร์น ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ
ได้ไงต้องขออนุญาต
อันนี้นะครับก็ สำหรับนักศึกษานะครับที่มาเป็นหมู่คณะนะครับที่มาทางวัดศรีชุมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ น่าสนุกมากเลยนะครับ นะครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ พานิชแนลก็พาไปชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ก็ไป ชมวัดต่างๆที่อยู่ในอุทยานนะครับแล้วหลังจากนั้นพานิชแนลก็พามาที่ โบราณสถานนะครับวัดศรีชุมนะครับ พามาชมองค์หลวงพ่อนะครับซึ่งสวยงามมากนะครับ สำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ช่องพานิชแนลด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ